ดีค่ะ
เป็นตัวแทน
มาเห็นโรงทานมาเห็นโรงทานนั่น
ระดับจังหวัดระดับภาคนะครับ อ่าไปมีโอกาสด้วยบุญอานิสงส์นี่ละ
มาเห็นโรงทานกฐินบ้านหัวยทรายเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันกับยายนุชอีกแล้วพอพ้อกันคือเก่าช่องนุชนาคนพิการทั่วไปคือเก่าพี่น้องพอพ้อกันคือเก่าไล่ไล่สด
อ่าพี่เน่นเอาดีๆเด้อพี่เน่นเด้ออดทน อ่าเรียน เข้า เข้าแล้วจะซับเข้าหน่อยเข้าว่าซับเรียนมองสูงสูงได้
ตักบาตรบ้านหัวยทรายเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศให้เบิ่งบรรยากาศคือพื้นบ่
เอานี่แหละแบบประหยัดเป็นผู้มีชุดกีฬาเนี่ย ในย้อนวัดนะครับ ยึดมั่นในคุณงามความดีได้ เป็นได้เป็นเพื่อนวัดได้ เออ เป็นสมัครอันใดก็ได้ก็เลยสอจอนี่ ได้เป็นแล้ววันขอเศร้าแล้ววันนี้เด้อให้ไปยุ่น้ำลูกน้ำเต้าแน่บาดนี้ตอนสุดท้ายนะเด้นะ มันอาจจะเป็นความสุขรูปแบบหนึ่งเออ ยังอาใจจะเฝ้าเศร้าต่อไปเรื่อยๆ เอาดูแลไปเด้อโอ้ประสานงาน นะครับ ทุกคณะเพิ่นมาเนี่ยอยู่ทั้งเทศบาลตำบลนายุ่มโอ้มีแต่คน ติดตามซอยพี่น้องบ้านเฮาตัวแทนของพี่น้องกัน หัวยไส้นี่ก็สุดยอดนะครับ ขอบคุณขอบคุณนะแต่จังพ่อใหญ่หวานถ่ายรูปแวบๆอยู่บนเนี้ยเนี่ยไอ้กล้องเด่น เนียนหน่อย ลูกปูเกินบันในยุคแต่เพื่อนไก่ปูเลยหรือว่ามันว่าลูกเนี่ยเอิญปูได้เลยปูวัดเลย รัดแต่ปู แต่ของสมจ่อยจะเพื่อนพ่อใหญ่เข็มยืดไปดิ พ่อใหญ่เข็มตายเข็มมันเสร็จแล้วเขาเอิญไปเลย นะครับ ก็ ขอแสดงความดีอกดีใจที่ พี่น้องที่มาจากอยุธยา บุรีมาจากระยอง ที่มีจิตใจกุศลและจิตศรัทธาด้วยความมุ่งมั่นมาทำคุณงามความดี สร้างโบสถ์ในการทอดกฐินมาได้หลายปีครับ ใกล้ถึงนั่นแล้วนะครับขอนอบน้อมออกคำอวยพรของหลวงท่านเจ้าคุณ ของท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมกร เอ่อ อำเภอ เอ่อคนที่เข้าอวยพรแล้วคนทั้งใดบางมีพี่น้องมาจากราชบุรีเลย เออแบบว่าอยุธยาเพิ่นบ้านสร้างภาษาบ้าน กินก็อย่าให้บกกินอย่าให้บกนะครับเด้อเอาบอกคุณยาย กินก็อย่าให้บก โจกก็อย่าให้ขาด อย่าให้เกินเป็นหากอย่าให้ขาดเป็นว่าง องค์สักการะให้ยั่งหลายกว่าเก่าเด้อ สาธุองค์อุมา ยังหลายกว่าเก่าเด้อ องค์มุมา มุ่นเงินให้ลื่นล้นเหลือง่ายก็แต่อันมันว่าเงินทำคำแก้วใหญ่เกินขาดถงให้เจ้าหุ้งหุ้งใสดังคำอยู่ในเบา ขออะไรว่าเขาเป็นเอาเป็นกระเจ้าเป็นกระเป๋าของมูเจ้า ตึง ให้อึ้งตึง เออ เออเงินไหลน่องทองไหลมา ให้เงินไหลน่องทองไหลมาเด้อเด้อแต่เงินหนีหนีไหลเขาเด้อ หนีหนีไหลเขาอย่าสวเอาแต่เงินไหลน่องทองไหลมาเนาะคุณยายเนาะ เอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อ อ่าเพื่อนธุรกิจทางที่สันผัสกับภิกษุสามเณรมือนี้จงให้ท่านเป็นที่ประสบแต่ความมุ่งมั่นปรารถนาสมนะสมประสงค์ทุกคนครับเอาขอบคุณครับเอาคุณไป
ครับ ขอบคุณสจเข็มทองใจหาญนะครับ สำหรับพิธี การใน ตอนเช้านะครับก็ สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ รออีกสักครู่นะครับถึงจะ ประกอบพิธีถวายทานเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะแห่หลังจากแห่ก็จะได้ ประกอบพิธีทอดถวายนะครับก็คงอยู่ประมาณในช่วงที่พระคุณเจ้า ฉันภัตตาหารนะครับเราก็จะได้นำองค์กฐินนะครับออกมา แห่รอบอุโบสถนะครับหลังจากนั้นถึงจะประกอบพิธีทอดถวายครับสำหรับตอนนี้นะครับพี่น้องที่มา จะมาตั้งโรงทานนะครับสำหรับในการตั้งโรงทาน ที่พี่น้องได้มาแจ้งไว้นะครับสามารถที่จะเอามาตั้ง นะครับเมื่อนี้บรรยากาศ อาจจะเป็นบรรยากาศที่ไม่มีแดดนะครับสามารถพี่น้องที่สามารถที่จะตั้งได้นะ ตามเต้นหรือว่าตามความเหมาะสมเลยนะครับโต๊ะเรามีเยอะอันโต๊ะบ่มีโต๊ะยาวบ่มีให้ได้ไหนบ่นี้เอาโต๊ะจีนแทนก็ได้นะครับเอาโต๊ะจีนสามารถที่จะตั้งได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับหลังจากตั้งเรียบร้อย สามารถที่จะเปิดทำการได้ทันทีเลยนะครับ เพราะว่าพิธีการในการทอดกฐินมื้อนี้มื้อนี้เป็นมื้อทอดถวายนะครับวันนี้เป็นวันทอดถวายท่านที่ตั้งโรงทานเรียบร้อยแล้วสามารถที่จะเปิดทำการบริการได้เลยนะครับ
อันนั้นมาเดียวอันนั้นมาเดียว คนมาแล้วล่ะเดี๋ยวหมูแล้วคนมา สวัสดีค่ะ สวัสดีกฐินบ้านหัวยทรายนะคะเด้อติดตามได้ดูได้ขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามพี่น้องอ่า เป็นบุญโรงทานพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งมากินโรงกินทานนำกันเด้อ ทานนำกันเด้อพี่น้องเด้อกินโรงทานนำกันพี่น้องกำลังเริ่มกำลังเริ่มมาท่านมาท่านค่ะมาท่าน
ครับ สำหรับผู้ถือป้าย นะครับสำหรับผู้ถือป้ายอ่า คุณ เพราะว่าเขาจะเฮไม่ เขาจะเฮก่อนเลยนะครับเขาจะเฮก่อน อ่าเขาจะเฮก่อนอ่า อ่าสำหรับนางรำนะครับนางรำก็ให้เตรียมตัวไว้แล้วก็ คนที่จะถือป้าย นะครับคนที่จะถือป้ายคนที่จะถือดอกไม้ตอนนี้ให้เตรียมตัวเลยนะครับลำดับแรกนะครับสำหรับการแห่ เราจะไปแห่อยู่ที่ ระฆังทองนะครับ
ตำได้บ่ นี่เด้นี่เด้เอามาตั้งนี่ลูกเอามาให้แล้วตามนี้เอาเครื่องเอาบักคุ้ง ผู้ใดเรามาให้ ลูกนี่ล่ะลูก กินกินกินก็มาทางนี้สิไปเอาของไอ้หมูมาละลืมเอาอันลืมเอาถาดมาเดี๋ยวไปเอาถาดมา บอกไปตำมาไปเอาถาดก็นี่เดี๋ยวสิไปเอาข้าถาดกัน
เออ คุณนายลำไยหาคนถือ ครับสำหรับ ธงชาตินะครับแล้วก็ธงธรรมจักรก็ พ่อใหญ่ พ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ช่วย อุเทนจันทรมณีนะครับ
อันถาดนี่เดี๋ยวปลดเอาเจียวไปเอาเอานั่งสบายก่อน
อาจจะเตรียมไว้
เออไป
อีกสักครู่เราจะไปแห่อยู่ที่หน้าระฆังทองเนาะ
มันต้องไปเอาใหม่ค่ะนะ
เออได้ได้อ้อไปเอาก็ได้อ้อเดินไปเอาถาดก็ได้ไหม เออนั่นลาผล
เราก็จะไปแห่นะครับพ่อ นั่งล่ำนะครับนั่งล่ำให้มา เจอกับคุณนายลำไย อยู่ที่ รถแห่นะครับอีกสักครู่นะครับเราก็จะไปตั้งแถวอยู่ที่ แถวแถวหน้าวัด นะครับทางด้านทิศใต้ประมาณที่ระฆังทองนะครับมันจะมีที่ว่างอยู่นะครับเราจะไปแห่มาจากตรงนั้นนะครับเราก็จะตั้งแถวลำดับแรกนะครับก็